หัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับก็คือในเรื่องของคำว่าตัวดำเนินการนะครับหรือ เราจะ เรียกมันว่าตัวโอเปอเรเตอร์ นะครับ ก็คือตัว จัดการที่มันเป็นลักษณะของตัว ทางคณิตศาสตร์นะครับบวกลบคูณหาร นะครับบวกลบคูณหารนะครับแล้วก็ดูเรื่องของวงเล็บแล้วก็ดูเรื่องของการ เรื่องของตรรกะ นะครับเรื่องของตรรกะ เปรียบเทียบ แบบนี้เป็นต้น นะครับนั่นก็คือลักษณะของนะครับนั่นคือลักษณะของไอ้ตัวคำว่า operator นะครับนอกจากคำว่าตัวดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์แล้วก็ยังมีตัวเรื่องของการเปรียบเทียบหรือความสัมพันธ์ด้วย นะครับ เรามาดูกันครับว่า ถ้าคุณเจอโจทย์แบบนี้ นะครับถ้าคุณเจอโจทย์แบบนี้สิ่งที่คุณเห็นมีอะไรบ้าง นะครับสิ่งที่คุณเห็นมีอะไรบ้างสิ่งที่คุณเห็นก็มีนะครับอันแรกเลย อย่างเช่น6มันก็คืออาจจะเป็นตัวแปรที่เป็นค่าคงที่ ก็คือมีตัวเลขนะครับมีตัวเลขมีสัญลักษณ์ต่างๆนานาแล้วมีอย่างเช่นอันที่หนึ่งนะครับ โอเปอเรเตอร์คูณ มี โอเปอเรเตอร์ หรือตัวจัดการหรือตัวดำเนินการ ที่เป็นการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคือความสัมพันธ์นั่นเองครับเปรียบเทียบคือความสัมพันธ์อย่างเช่นตัวนี้สูงกว่าตัวนี้นะครับมันคือมีความสัมพันธ์กัน นะครับ หรือนะครับ เชิง logic นะครับ อย่างที่พวกเราดูกันไปแล้วครับว่าจริง และจริงมันถึงจะให้ค่าเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นและนอกนั้นเป็นเท็จหมดนี่คือลักษณะของเชิง logic นะครับและก็ตัวนี้ ก็ logic นะครับส่วน2ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับเรื่องของโอเปอเรเตอร์เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และก็วงเล็บบ่งบอกถึงนะครับอำนาจที่บอกว่าต้องทำก่อน อย่างนี้เป็นต้น นะครับ หรือไม่อย่างนั้นคุณเจอโจทย์แบบนี้ นะครับ20 ลบ 10 หาร 2 บวก 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ20 ลบ 10 หาร 2 บวก 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คุณคงจะเคยเห็นไอ้กลุ่มคนที่เขาอะไรครับที่เขาคิดเร็วแล้วก็จะคิดอะไรก่อนล่ะ บวกลบคูณหารมีครบเลย นะครับนี่ลบ นี่หาร นี่บวก นะครับนี่คูณ นี่ลบ นี่หาร แบบนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้น ถ้า เป็นแบบนี้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้คำถามก็คือว่าเราจะเริ่มต้น คำนวณจากอะไร นะครับเราจะเริ่มต้นคำนวณจากอะไรเราจึงจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของลำดับความสำคัญของโอเปอเรเตอร์หรือเครื่องหมายต่างๆนะครับเครื่องหมายต่างๆได้แก่อะไรบ้างหนึ่งนะครับทางคณิตศาสตร์ นะครับทางคณิตศาสตร์ก็มีบวก ลบ คูณ หารแล้วก็หารเอาเศษ นะครับ อันที่สองนะครับทางความสัมพันธ์ นะครับ นี่คือเครื่องหมายนะทางความสัมพันธ์ก็มีเท่ากับ นะครับ เท่ากับไม่ เท่ากับ นะครับมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับพวกนี้คือการแสดงความสัมพันธ์ นะครับและอีกอันนึงคือนะครับ ทางตรรกะ หรือ logic นะครับ and or not นะครับแบบนี้ครับ นั่นคือลักษณะของ ความสัมพันธ์ นะครับนั่นคือตัวดำเนินการชนิดต่างๆที่คุณเจอเมื่อกี้คุณก็เจอมี and มี not อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นนี่คืออะไรครับตัวดำเนินการ ทางคณิตศาสตร์เป็นกลุ่มที่1ความสัมพันธ์เป็นกลุ่มที่2ตรรกะเป็นกลุ่มที่3นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือ first priority เลยแล้วกัน ก็คือเครื่องหมายวงเล็บเปิดแล้วก็ปิด เจอวงเล็บเปิดแล้วก็ปิดเมื่อไหร่ให้ดำเนินการเป็นอันดับต้นๆอย่างนี้เป็นต้น นะครับธนาโชติตอบมาว่าที่ผมถามใช่ไหมครับว่า20ลบ10หาร2บวก3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับธนาโชติตอบมาว่า2นะครับตอบมาว่า2เอ๋ จริงไหมนะ นะครับจริงไหมนะ เดี๋ยวค่อยดูกันก็ได้ครับ ว่ามันจะตอบ2จริงหรือเปล่า นะครับเอาละเรามาดูกันครับว่าเพราะว่าเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะลบก่อนหารก่อนบวกก่อนคูณก่อน หรืออะไรดีนะครับ เช่นตัวนี้ครับ ถ้าเป็น PowerPoint พวกคุณก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ ตอนนี้เราเห็นแล้วครับว่า20ลบ10หาร2บวก3นะครับเราสามารถดำเนินการได้ หลายตัวหลายแบบ นะครับดำเนินการได้หลายตัวหลายแบบ แต่นะครับเราจะยังไม่รู้ว่าเราจะดำเนินการอะไรก่อนแต่เรามาดูก่อนครับว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีนะ เช่นรูปแรกรูปนี้ ทำอะไรก่อนครับ เอา2มาบวก3ก่อน เอา2มาบวกกับ3ก่อน นะครับได้เท่ากับ5แล้ว เอา10ตั้งก็คือตัวนี้10ตั้ง หารด้วย5นะครับได้ค่าเป็น2นะครับแล้วเอา2มาลบกับ20นะครับก็ได้เป็น18นี่เป็นคำตอบ ที่1นะครับคำตอบที่1หรือ นะครับหรือวิธีที่2เริ่มต้นจากเอา10นะครับหารด้วย2นะครับตอบ5 10หารด้วย2คือก้อนนี้ ตอบ5แล้วเอาไปลบกับ20ก็กลายเป็น20ลบ5นะครับได้เท่ากับ15นะครับก็คือเอาก้อนนี้มาบวก มาไม่ใช่โทษทีครับมาลบคือเอา20ตั้งลบด้วย5 5เป็นผลลัพธ์มาจาก10หาร2หาร2นะครับ แล้วก็ค่อยเอาผลลัพธ์นี้มาบวกกับตัวสุดท้าย3ได้เท่ากับ18หรือ เรียงจากหน้าไปหลัง นะครับเรียงจากหน้าไปหลัง แบบที่3เอา2ตั้งลบด้วย10นะครับ20ตั้งลบด้วย10มีค่าเท่ากับ10เอา10นะครับไปหารด้วย2เท่ากับ5เอา5ไปบวกกับ3ได้8นะครับได้8แบบนี้เป็นต้นดังนั้น แบบที่1นะครับ จากหลัง มาหน้า นะครับไอ้นี้จากตรงกลาง แล้วแพร่ออกไปซ้ายขวา ไอ้นี้จากหน้าไปหลัง นะครับหน้าไปหลัง คำถามคืออะไรถูก นะครับอะไรถูก คุณเห็นเขาเฉลยว่า18อันที่2ถูก18อันที่2ถูก นี่คือคำตอบ แล้วอยากรู้ไหมแล้วว่ามันถูกไม่ถูก คุณไปพิมพ์สูตรนี้ใส่ Excel นะครับคุณไปพิมพ์สูตรนี้ใส่ Excel มันจะตอบ18แต่คำตอบนั้น ผมบอกได้เลยนะครับคำตอบนั้นไม่เกี่ยวว่ามันมาจากหลังไปหน้า หรือตรงกลางออกไปหรือหน้าไปหลัง ไอ้คำตอบที่ถูกไม่เกี่ยวข้องกับว่ามันเป็นแบบไหนเพียงแค่ว่ารูปภาพนี้เราสังเกตเห็นว่ามันอะไรครับ มันดำเนินการแบบนี้เฉยๆ นี่คือขั้นตอนการดำเนินการไม่ได้บอกว่าจากหน้าไปหลังถูกจากตรงกลางออกซ้ายขวาถูกจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าถูกไม่มี นะครับไม่มี keyword นี้ นะครับแต่นะครับ เราจะดำเนินการตามลำดับความสำคัญของ อะไรครับ ลำดับความสำคัญของเครื่องหมาย เรามาดูอีกโจทย์หนึ่ง นะครับ1บวก2บวก3คูณ0เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ หรือในวงเล็บ1บวก2บวก3แล้วก็คูณกับ0เท่ากับเท่าไหร่ นะครับคำตอบคือ นะครับ คำตอบที่เขาเฉลยนะครับคำตอบที่1คือเลข3ให้ดำเนินการดังนี้ นะครับเริ่มต้นจากการ เอา3คูณกับ0ก่อน แล้วมีค่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็เอา1มาบวกกับ2นะครับ ได้เท่าไหร่ก็มาบวกกับ0ก็ได้เป็นคำตอบ1บวก2นะครับ แล้วก็บวก0นะครับ1บวก2ได้เท่าไหร่เอาไปบวกกับ0ต่อ นะครับ1บวก2ก็เป็น3 3บวก0ก็เป็น3แต่ นะครับพอมาข้อที่2วงเล็บเปิด1บวก2บวก3ปิดวงเล็บแล้วก็คูณ0นะครับคำตอบนี้ มีค่าเท่ากับ0เนื่องจากว่าจะต้องทำตัวอันดับความสำคัญที่1ก่อน คือวงเล็บ วงเล็บก็คือ1บวก2บวก3ได้6ได้เท่าไหร่ก็คูณกับ เลข0ก็ได้เป็น0ดังนั้น นะครับดังนั้นในทางคณิตศาสตร์ นะครับในทางคณิตศาสตร์หรือในวิธีขั้นตอนของการดำเนินงานหรือดำเนินการให้ วงเล็บเป็นอันดับที่1นะครับวงเล็บเป็นอันดับที่1ต่อด้วย เครื่องหมาย คูณหาร แล้วก็ต่อด้วยบวกลบ นะครับนี่คือข้อสรุปของ ความสำคัญเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ arithmetic operator นะครับ เป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เริ่มต้นจาก1วงเล็บ นะครับ ให้มองหาวงเล็บก่อน จากนั้นมองหาว่านะครับมันมี unary unary ก็คือเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายที่ติดอยู่กับตัวเลข เช่น -18 นะครับ -18 แบบนี้ครับเขาเรียกว่า unary นะครับเช่นตัวแปร a มีค่าเท่ากับ -18 ดังนั้น a นี่แหละคือตัวแปร unary ก็คือตัวที่ติดเครื่องหมายนะครับตัวที่ติดเครื่องหมาย เช่น เป็นลักษณะของ assign variable ก็คือมีเครื่องหมายประกบอยู่เช่น -18 อย่างนี้เป็นต้น นะครับจะเป็นอันดับที่2นะครับ และก็อันดับที่3เลขยกกำลัง นะครับเลขยกกำลังบางทีคุณจะเห็นนะครับ a ยกกำลัง2เวลาเขาเขียนก็จะเขียนแบบนี้นะครับในสูตรใน Excel ในอะไรต่างๆเลขยกกำลังจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าในกระดาษคุณก็เป็น a ยกกำลัง2แบบนี้คุณก็เขียนได้นะครับแต่เครื่องหมายยกกำลังนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับจะเขียนตัวเป็น cap หรือเป็น hat แบบนี้ นะครับ จากนั้น นะครับ อันดับที่4ก็จะเป็น คูณหารแล้วก็หารเอาเศษ ถามว่าใครก่อน คูณก่อนหารก่อนหรือหารเอาเศษก่อน ใครก่อน บวกลบก็เช่นเดียวกันครับใครก่อน บวกกับลบมีค่าเท่ากันหรือลำดับเท่ากันคือลำดับที่5คูณหารแล้วก็หารเอาเศษมีอันดับเท่ากันคืออันดับ4แต่จะทำใครก่อน เช่น A คูณ B หาร C ทำใครก่อน นะครับเขาเรียกว่าให้ดำเนินการจากซ้ายไปขวาถ้ามันมีอันดับเดียวกัน ถ้ามีอันดับเดียวกันทำจากซ้ายไปขวา